สวัสดีครับทุกท่านคุณครูทุกๆคนพี่น้องชาวไทยที่รักครับผมรัชเขต วิสเพนนะครับวันนี้มีโอกาสมาปลุกพลังครู สู่ซุปตาในใจเด็กนะครับต้องขอบพระคุณด้วยหัวใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้มาสนทนากัน อาจารย์คุณครูคงตั้งคำถามว่า ซุปตาเนี่ยในใจเด็กเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรผมตอบสั้นๆผมตอบง่ายๆเลยนะครับซุปตาสำหรับเด็กสำหรับผมนะครับ ผมมองว่าไม่ต้องเด่นนะครับไม่ต้องมีชื่อเสียงอะไร ไม่ต้องดัง ไม่ต้องออกทีวีหรือว่าไม่ต้องไปอยู่ตรงไหนนะครับและสำคัญที่สุดก็ไม่ต้อง เป็นคนดีต้องมีรางวัลอะไรซุปตาในใจเด็กสำหรับผมนี่นะครับก็คือ คนที่เข้าใจและให้โอกาสเด็กครับสองประโยคง่ายๆอย่างนี้นะครับคุณครูที่เคารพรักครับ เข้าใจและให้โอกาสนะครับถามว่าเข้าใจให้โอกาสยังไงทำไมผมถึงใช้คำนี้ครับ ผมย้อนไปในสมัยที่ผมเป็นเด็กเลยนะครับผมนี่เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ได้โอกาสจากคุณครูตั้งแต่สมัยประถมเลยนะครับ นั่นก็คือคุณครูโรงเรียนอาเวมาริอา กว่าที่ผมจะมาเป็นนักพูด กว่าที่ผมจะมาเป็นวิทยากรกว่าที่ผมจะมาสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยได้ทุกวันนี้นะครับ ผมเกิดมา มีปัญหาเรื่องกายภาพนั่นก็คือลิ้นแข็งครับพูดไม่ชัดเพราะตอนที่แม่ตั้งท้องเนี่ยแม่กินยา แม่บอกว่าแม่กินยาอะไรสักอย่างนึงเนี่ยครับพอผมเกิดมาเสร็จปุ๊บปัญหามันก็เกิดครับผมเนี่ยกลายเป็นคนที่ พูดไม่ชัด ภาษาอีสานเขาเอ่นว่าว่าวบ่ทองครับพี่น้อง พอมันพูดไม่ชัดเนี่ยปัญหามันก็คืออะไรครับปัญหามันก็คือว่าเราสื่อสารกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องและถ้าภาษาอังกฤษสมัยนี้เขาเรียกว่าโดนบูลลี่โดนคนข้างบ้านโดนคนต่อว่าเป็นเด็กพูดไม่ชัดบักว่าวบ่ทองเขาว่าจังสันนะพี่น้อง ปัญหาตรงเนี้ยผมได้รับโอกาสจากใครรู้ไหมครับจากคุณครูประถมต้น จับผมเนี่ย มายืนพูดหน้าชั้น มาออกอักขระมาฝึกพูด จากเด็กที่พูดไม่ชัด ได้ยืนพูด ตั้งแต่อยู่ชั้นป.1 ป.2 ป.3 ป.4 นี่แหละครับผมเลยติดหนี้บุญคุณของคุณครู ระดับประถมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอาเวมาริอาอุบลราชธานีนี่คือที่มาของซุปตาในใจของผมนะครับคือซุปเปอร์สตาร์ในใจของผมเลย ถ้าผมไม่มีครูประถมต้น ตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ไม่มีราชเขตวิสเพนในวันนี้ครับเพราะอะไรฮะ หลายคนถามผมว่า ฝึกพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมกล้าพูดเลยครับ ว่าผมเริ่มฝึกพูดตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่1เลย วิกฤตเป็นโอกาสครับ จากเด็กที่พูดไม่ชัด พูดไม่เข้าใจเนี่ยได้ยืนพูดหน้าชั้นทุกๆวัน โดยเฉพาะคาบวิชาภาษาไทยคาบวิชาสังคมศึกษาเนี่ยครูจะเรียกเด็กชายรัชเขตวิสเพนเนี่ยมายืนพูดหน้าชั้นเพื่อฝึกออกเสียงทำให้ผมเกิดความมั่นอกมั่นใจ นี่แหละครับคือซุปตาในใจของผม นั่นก็คือต้องกราบขอบพระคุณคุณครูโรงเรียนอาเวมาริอานะครับ นี่พอขยับขึ้นมาครับคุณครูครับ ผมเนี่ย บอกเลยผมเนี่ยเข้าใจคุณครูเป็นอย่างยิ่ง เข้าใจหัวจิตหัวใจคุณครูทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะแม่ผมเป็นครูประชาบาล ผมเลยรู้เลยว่าชีวิตของคุณครูเนี่ย เสียสละ อดทน สอนทุกวิชา คุณแม่ผมนี่สอนหนังสือ ลูกชาวบ้านแล้วยังสอนหนังสือลูกตัวเองอีก ผมเลยกราบด้วยหัวใจแล้วว่าความเสียสละความอดทนเนี่ยการเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือซุปตาร์ในใจเด็กเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปเป็นให้คนทั้งประเทศไปเป็นให้ทั้งโรงเรียนหรอกครับ เป็นให้ นักเรียนในห้องเรียนของเรา เป็นให้คนที่อยู่ในโรงเรียนของเราหรือเฉพาะคนใดคนหนึ่งที่เขาต้องการรับโอกาสนี่คือ ครูซุปตา ในความหมายของผม ขยับมาอีกครับ ผมนี่นอกจากพูดไม่ชัดแล้ว ยังเรียนหนังสือไม่เก่งอีก มีโอกาสไปสอบเข้าโรงเรียนอุบลวิทยาคมโรงเรียนประจำจังหวัดนะฮะในยุคนั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ยอดนิยมมาก ผมสอบเข้าได้ครับ แต่ผมอยู่ห้องท้ายสุดคือห้อง10ผมเนี่ยเรียนหนังสือไม่เก่ง ผมก็ต้องการโอกาสอะไรครับโรงเรียนอุบลวิทยาคมเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสเด็กนักเรียนเป็นอย่างมากครับ มีกีฬามีดนตรีมีกิจกรรมเต็มไปหมดผมก็อยากมีโอกาสไปมีส่วนร่วมครับ ไป ร่วม วงโยธวาทิตกะว่าจะได้เป็นคนดีคนเด่นคนดังกับเขาผลปรากฏคืออะไรครับ ตกรอบครับ สู้เขาไม่ได้ ไป คัดนักกีฬาวิ่ง ก็ตกรอบ ไปคัดนักกีฬาฟุตบอลก็ตกรอบผมจำได้เลยว่าคุณครูประจำชั้นของผมคุณครูคมคายขำมาพรัตน์เนี่ย ท่านให้โอกาสเด็กอย่างผมครับเพราะว่าผมเรียนไม่เก่ง ท่านผลักผมไปทำกิจกรรมครับ คืออะไรรู้ไหมฮะให้ผมถือพานไหว้ครูคือบอกเลยนะครับคุณครูครับผมนี่เรียนหนังสือก็ไม่เก่งพูดก็ไม่ชัดอะไรก็ไม่ดีกีฬาก็ไม่ดี กิจกรรมก็ไม่ดีดนตรีก็ไม่ดีมีดีอยู่อย่างเดียวครับพอติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดคือหน้าตาดีครับ ผมเลยมีโอกาสถือพานไหว้ครู นี่ต้องขอบพระคุณนะครับคุณครูเขาก็จัดสรรเอาคนนี้ไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลคนนี้ไปวิ่ง ครูซุปตาผมก็คือคุณครูคมคายขำพลัตน์นี่คุณครูประจำชั้น 6/10 ห้องสุดท้ายเนี่ยโรงเรียนบนวิทยาคมเนี่ยให้ผมถือพานไหว้ครูไม่พอ ยังส่งผมไปประกวดร้องเพลงอีกทั้งที่รู้ว่า ถ้าผมไปแข่งแล้วผมสอบตกผมตกรอบแน่แต่อาจารย์เห็นความมุ่งมั่นคุณครูเห็นความมุ่งมั่นของผมเนี่ยก็เลยให้ผมเนี่ยไปประกวดร้องเพลงแต่ก็ตกรอบแรกครับแต่ผมได้อะไรรู้ไหมครับ ผมได้ฝึกการแสดงออกนี่ก็คือพื้นฐานทำให้ผมเนี่ยเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนี่ก็คือครูซุปตาในใจของผมอีกให้โอกาส เข้าใจและให้โอกาส ขยับมาต่อครับพอมัธยมต้น ไปเข้าโรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานีโรงเรียนประจำจังหวัดห้องสุดท้ายนะครับเพราะเรียนไม่เก่ง ก็มีโอกาสเรียนตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 แล้วก็ม.4 เต็มไปด้วยกิจกรรมครับแต่เนื่องจากว่าโรงเรียนเบญจมมหาราชนี่เต็มไปด้วยคนเก่งครับผมเนี่ยก็ไม่เก่งอะไรเลยก็อยู่หลังท้าย พอจะเข้าม.4 ครับคุณครูครับผมก็ไปเจอครูซุปตาอีก ผมอยากเรียนศิลป์ภาษาแต่ว่าเกรดผมไม่ดี คุณครูก็บอกว่าเธอเนี่ยต้องไปอยู่ห้องสุดท้ายนั่นก็คือช่างยนต์ห้อง12ก็คือห้องสุดท้าย ผมก็ไปเรียนโปรแกรมช่างยนต์ผมเรียนได้อยู่1อาทิตย์ครับ ผมเรียนต่อไม่ไหวครับ ผมในที่สุดผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาท่านผู้อำนวยการอุดรมหาเมฆ ผมไปบอกท่านผู้อำนวยการบอกว่า ท่านผอ.ครับ ผมเรียนไม่ไหวแล้วช่างยนต์ขอผมย้ายมาได้ไหม เรียนโปรแกรมอะไรก็ได้ท่านผอ.ดูเกรดเรียบร้อยท่านก็เมตตาครับท่านบอกนั้นราชเขต เธอไปอยู่โปรแกรมเกษตรก็แล้วกัน จากช่างยนต์ผมก็เลยไปปลูกผักปลูกข้าวครับไม่ต้องใช้สมองอะไรมากครับใช้แรงงานเป็นหลัก แต่อย่างน้อยๆ คุณครูก็หาทางออกให้ครับนี่คือครูซุปตาในใจของผมนะครับ ไม่ต้อง มีอะไรพิเศษครับฟังเด็ก ให้โอกาสแล้วก็หาทางออกให้เด็กท่านผอ.อุดรมหาเมฆนี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างครูซุปตาของผม แต่ชีวิตของผมครับเริ่มเป็นวัยรุ่นก็เหมือน ทุกคนรู้นะครับใครสอนวัยรุ่นก็รู้ผมก็เริ่มก้าวย่างเข้าสู่วงการ ไม่ใช่วงการความดีนะครับวงการวัยรุ่นสูบบุหรี่กินเหล้า ทะเลาะกับเพื่อนทำทุกอย่างครับเพราะอะไรครับเพราะเราเรียนหนังสือไม่เก่งไง เราเป็นนักกีฬาก็ไม่ได้ เราเป็นนักดนตรีก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้ มันก็เหลืออย่างเดียวครับคือเป็นนักเลง เพราะว่านักเลงเนี่ยมันไม่ต้องใช้อะไรเลยครับมันใช้กำลังอย่างเดียวตามภาษาวัยรุ่น เนื่องจาก พอเราเป็นนักเลงเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วไม่รอดแน่ เรียนม.4 เบญจมหาราชเสร็จจับย้ายด่วนเลยครับมาอยู่ม.4 มาสุรศักดิ์มนตรีเพื่อมาสู่ม.5 มันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณครูครับ เกรดไม่ได้เรื่องครับต้องเรียนม.4 ซ้ำ2 ปีเลยที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีกรุงเทพมหานครนี่ชีวิตผมนะครับ เอาละเรียนก็เรียนครับแต่สุรศักดิ์มนตรีเนี่ยครับพลิกชีวิตผมผมเจอครูซุปสตาร์ครูซุปตาหลายคนเลยที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ผมเรียนม.4 ซ้ำ2 ปี แต่เชื่อไหมครับว่าภายใต้ ความผิดหวังความผิดพลาดที่เรียนซ้ำชั้นเนี่ย ผมเจออะไรดีๆเยอะมากเลยนะครับ ประการแรก เอาละผมก็ เข้ามาสู่วงการ เรียนในกรุงเทพมหานคร ผมค้นพบตัวเองตรงไหนครับผมบอกเลยผมไม่เก่งเลยสักเรื่อง ผมมาค้นพบจากวิชาภาษาไทยคุณครูสารพีครับ ผมเพิ่งรู้ว่าผมมีความเชี่ยวชาญ ดีที่สุดเก่งที่สุดนั่นก็คือเรื่องการพูด เรียนวิชาหลักภาษาไทยเขามีชั่วโมงหนึ่งอาจารย์ให้มาโต้วาที ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรครับขึ้นไปโต้วาทีขึ้นไปพูดผมปรากฏว่าทำได้ดีกว่าเพื่อนร่วมห้อง พอทำได้ดีกว่าเพื่อนร่วมห้องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ เรียนม.1 ม.4 ถึงม.4 เบญจมมหาราชเนี่ย ไม่เคยได้เกรด4เลยครับ มีแต่1มีแต่2ผมได้เกรดอะไรรู้ไหมครับได้4เป็นครั้งแรกของชีวิตครับ วิชาภาษาไทยครับ นี่คือครูซุปตาครับ หาตัวผมจนเจออาจารย์คุณครูสารพีเนี่ยที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเนี่ย ให้โอกาสผม จนผมรู้ว่าผมเก่งเรื่องการพูด ฉะนั้นแล้ว วันนี้ผมเป็นเด็กหลังห้องเป็นเด็กเกเร ผมรู้อย่างเดียวก็คือว่าผมเก่งภาษาไทย แต่ปัญหามันก็เกิดครับผมก็ยังเกเรอยู่นะครับถึงผมจะเก่งการพูด พอเกเรมากๆเกรดผมนี่ศูนย์กว่าแทบทุกเทอมเลย พอศูนย์กว่าแทบทุกเทอมปัญหามันก็เกิดครับ มันก็โดดเรียนทุกวัน แต่ผมก็ เจอคุณครูที่เป็นซุปตาอีกนะครับ ผมโดดเรียนไปไหนรู้ไหมครับ คือสมัยผมเรียนหนังสือเนี่ย ผมสูบบุหรี่ครับมันเหม็น เกเรครับ ไปเจอครูบางคนเนี่ยด่าเช้าด่าเย็นเลยไอ้รัชเขต เอ็งนี่เกเรมากสูบบุหรี่เหม็น ด่าผมก่อนสอนทุกชั่วโมงเลย ผมถามในใจตลอดเลยโอ้ถ้าเจออย่างนี้ไม่มีความสุขในการเรียนครับ ผมเลยโดดเรียนครับแล้วผมโดดเรียนไปไหนรู้ไหมครับ ผมไม่ได้ชั่วโดยสัญญาณครับคุณครูครับ ผมโดดเรียนไปห้องสมุดครับ ไปห้องสมุดไปไหนรู้ไหมครับ ไปอ่านผลงานสุนทรภู่ไปอ่านบทกวีสุนทรภู่เพราะเราชอบภาษาไทยไง ผมโดดเรียนแทบทุกวิชาเลยนะครับ แต่ไปที่ห้องสมุดจนผมนี่สามารถแต่งกลอนได้ จนสามารถที่จะเขียนกลอนแปดได้ด้วยการที่ติดตามผลงานสุนทรภู่แต่ตอนไปโดดเรียนเนี่ยถามว่าทำไมถึงไปอยู่ในห้องสมุดได้คุณครูพันกนกบุญเกียรติครับ ผมมาถามท่านตอนหลังว่า อาจารย์ ทำไมอาจารย์ไม่ด่าผมเวลาผม โดดเรียนมาห้องสมุด คุณครูพันกนกบอกเลยรัชเขต ถ้าฉันไล่เธอออกจากห้องสมุด เธอก็จะไม่มีที่ไปเธอก็ต้องออกนอกโรงเรียน ไปมีเรื่องกับคนอื่น แล้วเธอก็จะอันตราย ผมเลยต้องกราบหัวใจคุณครูพันกนกนะครับที่ให้ที่พักพิงผม ผมโดดเรียน สุดๆเลยนะครับเพราะเกรดเฉลี่ยผมเนี่ยต่ำสุดเคยได้สมัยอยู่สุรศักดิ์มนตรีเนี่ย 0.60 ครับ ชีวิตผมนี่ทุกรูปแบบเลยครับเป็นทุกอย่างในโรงเรียนนะครับไม่เป็นอย่างเดียวคือนักเรียน นี่คือตัวอย่างครูซุปตาคืออะไรรู้ไหมครับ ดูคนเป็นดูคนออกดูนักเรียนออกว่าคนนี้ไม่ได้เลวโดยสันดานให้ที่พักพิงผมผมก็เลยกลายเป็น คนเชี่ยวชาญภาษาไทยโดยเฉพาะบทกวี จนมาเป็นนักพูดทุกวันนี้นะครับก็อาศัยการแต่งกลอนการแต่งบทกวีนี่ครับ ไม่เคยคิดหลอกให้ใครมารักไม่เคยหักหานใจใครทั้งสิ้นไม่เคยลอบเล้าโลมโฉมยุพินไม่เคยสิ้นความรักที่ภักดีหนุ่มคนนี้ไม่หลอกให้ใครมาซึ้งไม่เคยพึงดึงใจใครขยี้รักของฉันนั้นมันเข้มเต็มหรือดีรักของพี่มีแต่น้องเต็มห้องใจ นี่คือบทกลอนเอาไว้แต่งจีบสาวนะครับ นี่คือวิชาที่ผมได้มา งั้นผมเลยรู้ตัวเองว่าผมนี่เก่งภาษาไทย ฉะนั้นกราบหัวใจคุณครูภาษาไทยทั่วประเทศเลย ที่ให้โอกาสผม เห็นไหมฮะบางทีการเป็นซุปตาการเป็นซุปเปอร์สตาร์มันไม่จำเป็นต้องเด่นต้องดังต้องอะไรหรอกครับ เข้าใจเด็ก เข้าใจและให้โอกาสผมเนี่ยถ้าไม่มีคุณครู 3-4 ท่านนี่เข้าใจเดี๋ยวผมไม่มีโอกาสวันนี้ครับ แต่ยังมีเรื่องราวอีกครับด้วยความที่ผมเกเร พอเกเรมากๆมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ มันมีจุดพลิกผันเยอะ ผมนี่ต่อยตีกับเพื่อนร่วมสถาบันกับเพื่อนต่างสถาบันนี่เป็นประจำเลยครับ จนถึงขั้นจะโดนไล่ออก ช่วงที่อยู่ม.5 นะครับ ถึงขั้นจะโดนไล่ออกเลยแต่ท่านเชื่อไหมครับมีคุณครูคนหนึ่ง คุณครูสุรินทร์อยู่เลิก หัวหน้าภาควิชาภาษาไทยนี่เป็นอาจารย์ประจำชั้นผมด้วย ไปต่อรองขอผู้อำนวยการบอกว่าอย่าไล่ไอ้รัชเขตออกเลย มันไม่ได้เกเรโดยสันดาน ไปขอผอ.ครับผมเลยหลุดรอดครับ ไม่โดนไล่ออกครับจากคดีทะเลาะวิวาทกับเพื่อนต่างสถาบันแต่ท่านเชื่อไหมผมต้องกราบหัวใจครูตรงนี้ ครูสุรินทร์อยู่เลิกเพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณครูไม่เคยทวงบุญคุณเลย ไม่เคยมาบอกว่าไอ้ราชเขต เองนี่จะโดนไล่ออกฉันนี่ไปขอไว้ไม่เคยพูดครับ นี่คือครูซุปตาในใจเด็กจริงๆครับ ไม่ด่าผมสักคำ ไม่ต่อว่าสักคำเลยครับ บอกแค่ว่ามึงอย่าไปตีเขาอีกมึงอย่าเกเรนะเดี๋ยวกูช่วยมึงไม่ได้นะต่อไป แกก็บ่นๆไปแล้วครับ นี่คือครูซุปตาครับเข้าใจเด็กครับเข้าใจวัยรุ่น ให้โอกาสวัยรุ่นนะครับแล้วมันก็จะอยู่กับวัยรุ่นได้นี่ก็คืออยากจะบอก คุณครูว่านี่คือหนึ่งในครูซุปตาในใจผมนะครับสำหรับเด็กหลังห้องนะครับ ผมก็เลย เข้าใจเลยว่าการเสริมพลังบวกนี่มันสำคัญถามว่าสำคัญยังไงครับ ชีวิตผมมาพลิกตรงไหนครับม.5 เทอมปลาย ผม เลิกเกเรครับ เลิกต่อยตีครับตัดผมสั้นกางเกงเคยสั้นขนาดนี้ครับใส่มายาวขนาดนี้ครับใครชวนไปต่อยไปตีไม่ไปครับจุดพลิกผันอยู่นี่ครับ คุณครูมันธนาเทศทองครับ นี่ครูภาษาไทยอีกแล้ว ผมเนี่ยอยู่รอดเพราะครูภาษาไทย จัดกิจกรรมค่าย เด็กม.5 เอาเด็กม.5 จะขึ้นม.6 มาเข้าค่าย คุณครูเขาเห็นแววการพูดของผมครับ เขา ผลักดันผมเป็นประธานค่ายอาสาพัฒนาโรงเรียน คนที่สองนะครับคนแรกเขาเอาเด็กเรียนไปเป็น ผลปรากฏว่าพอเด็กเรียนไปเป็นเนี่ยส่วนใหญ่เด็กเกเรมันเยอะ เขาก็เลยแก้เกมคุณครูแก้เกมครับ เอาผมเนี่ย มาเป็นประธานค่ายคนที่สองเชื่อไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการทั้งชีวิตเลยต้องการมีพื้นที่ยืนในสังคม ต้องการรับโอกาสจากคุณครู ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน พอผมมาเป็นประธานเท่านั้นแหละครับโอ้โหชีวิตผมคิดเลย เราไม่ต้องไปตีกัน เราไม่ต้องไปต่อยตีเราไม่ต้องไปสูบบุหรี่ เราไม่ต้องไปแสวงหาแล้วครับคือเด็กวัยรุ่นทุกคนเนี่ยมันต้องการมีที่ยืนครับ มันต้องการให้คนยอมรับให้สังคมยอมรับ ให้สังคมพูดถึงเพราะอะไรเพราะเราเรียนไม่เก่งเพราะเราเด็กหลังห้อง คุณครูมันธนาเทศทองนี่พอเข้าใจนะครับเอาผมไปเป็นประธานค่ายชีวิตผมเปลี่ยนครับ ผมเลิกทุกอย่างครับ กลายมาเป็นเด็กดีของโรงเรียนแค่ว่า ผมกลายมาเป็นผู้นำไงครับเห็นไหม คุณครูเห็นไหมครับว่า มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เข้าใจและให้โอกาส ชีวิตผมเริ่มพลิกอีก ตั้งแต่นั้นมาผมทำกิจกรรมเลยครับเป็นประธานคณะสี ถามว่าทำไมถึงได้เป็นประธานครับหลายอย่าง เอาเวลาหาเสียง เพื่อช่วงชิงตำแหน่งประธานเนี่ยคุณครูครับ มันเอาเกรดไปสู้กันหรือเอาอะไรไปสู้กันครับมันเอาการพูดครับผมนี่ 0.60 0.93 0 กว่าทุกเทอม เวลาเลือกตั้งประธานสีเนี่ยเห็นไหมฮะเพื่อนๆม.6 ด้วยกันมาแข่งกันเนี่ยอ้าวคนแรกก็ขึ้นมา น้องๆครับ เลือกพี่เป็นประธานนะครับอีกคนก็มา น้องๆคะเลือกพี่เป็นประธานนะคะมาถึงผมเป็นไงฮะ เราเก่งเรื่องการพูดครับเชี่ยวชาญเรื่องเดียว เราขึ้นพูดเลยน้องๆครับ อยากไว้ผมยาวกันไหม แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวครับมันเลือกผมครับ เป็นนโยบายหาเสียงครับพูดได้แต่ทำไม่ได้ครับ ผมก็ได้เป็นประธาน กลายเป็นคนมีชื่อเสียงของโรงเรียนนับตั้งแต่วันนั้น แล้วผมก็ค้นพบพรสวรรค์ตัวเองว่า เราเก่งเรื่องพูดมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ครูซุปตาโรงเรียนอาเวมาริอา ครูคมคาย โรงเรียนบุญวิทยาคมครูจากเบญจมมหาราชให้โอกาสทำกิจกรรมจนมาถึงสุรศักดิ์มนตรี ผมศูนย์กว่าทุกเทอมผมไปเข้ารามคำแหงคุณครูครับ ด้วยความที่ผมรู้ว่าผมเนี่ย เก่งอยู่เรื่องเดียวเรื่องการพูดผมก็ไปต่อยอด ทำกิจกรรมด้านการพูดที่ชมรมภาษาและโต้วาทีมหาวิทยาลัยรามคำแหง จนผมชนะเลิศสุนทรพจน์ระดับอุดมศึกษาเมื่อชั้นปีที่1นะครับ ในวันเยาวชนแห่งชาติปีแรกที่มีวันเยาวชนแห่งชาติปี2528ผมชนะเลิศครับ ผมกลายเป็นคนดีของสังคมเลยครับไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า อ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วฝันเลยว่าวันหนึ่ง จะเป็นนักพูดระดับประเทศให้ได้ ถามว่าฐานตรงนี้มาจากไหนครับไม่ได้มาช่วงในรามคำแหงนะครับ มาตั้งแต่ประถมศึกษาตอนต้นมาจากหัวใจคุณครูซุปตาทั้งหลายนี่แหละค่อยๆปั้นผมขึ้นมาท่านลองคิดดูสิครับคุณครูครับ ปั้นเด็กเก่ง ปั้นเด็กดี ปั้นเด็กที่ร่ำรวยมันปั้นง่ายครับเพราะอะไรเพราะดินมันดีอยู่แล้วถูกไหมครับ มันง่ายครับเขาอยู่ของเขานี่พ่อแม่เขาก็เลี้ยงมาดีสร้างมาดี ยังไงมันก็ปั้นได้ แต่ปั้นเด็กเหี้ยๆอย่างผมขออนุญาตใช้คำนี้นะครับเด็กชั่วๆอย่างผม หรือไอ้คนที่เลวๆอย่างพวกผมเนี่ย แล้วกลายเป็นคนดีของสังคมได้เนี่ย นี่คือ ความยิ่งใหญ่ครับ ความยิ่งใหญ่ของครูที่แท้จริงครับ ผมเลยมีความสุขมากที่ได้มาพูดในวันนี้ เจ้าภาพตอนแรกเชิญมา นึกว่าจะได้ค่าตัว เพราะปกติเนี่ยไปพูดชั่วโมงละ 30,000 ผมก็บอกยินดีครับยินดีมา แล้วเขาก็พูดประโยคหลังจิตอาสานะ ผมก็มารู้ทีหลังก็ถอนตัวไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับยินดีเป็นจิตอาสาพอช่วงโควิดเนี่ยคุณครูอยู่กับบ้านคุณครูอยู่กับออนไลน์ผมยินดี ที่เป็นจิตอาสามาเป็นตัวอย่าง รู้ไหมครับไอ้สิ่งที่ผมเจอสมัยผมเรียนหนังสือสมัยผมอยู่มัธยมผมเกเรเนี่ยผมจะถูกด่าทุกชั่วโมงเลยไอ้เขตแกเกเรแกชั่วแกนู่นแกนี่สารพัดสารพันเลยนะครับ ผมเลยโดดเรียน พอผมมีโอกาสสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยนะครับ ผมสอนเป็นอาจารย์พิเศษที่ศรีปทุม4 ปีสอน marketing สอนการตลาดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอีก6 ปีท่านเชื่อไหมครับ ผมไม่ด่าเด็กครับ เพราะอะไรผมรู้ว่าความเจ็บปวดที่เด็กโดนประจานเด็กโดนด่าเนี่ยมันเจ็บปวดยังไง สิ่งที่ผมเคยเจ็บปวดเนี่ยในวัยรุ่น ในวัยเด็กเนี่ยผมไม่เอามาลงกับนักศึกษาที่ผมสอนหนังสือ ผมคิดอย่างเดียวว่าผมจะสอนหนังสือยังไงให้เด็กมีความสุข ให้เด็กมีความรู้ ฉะนั้นเด็กที่เรียนหนังสือกับผม10 ปีเต็มๆที่ผมสอนหนังสือในมหาลัยเนี่ย หัวเราะทุกชั่วโมงครับ เพราะผมเตรียมการสอนเตรียมมุกเตรียม โออะไรเยอะแยะไปหมดเลยให้เด็กมีความสุขในการสอนครับ เด็กจะมาสายผมก็ไม่โกรธ เด็กจะเปิดโทรศัพท์บ้างผมก็ไม่โกรธผมมีหน้าที่อย่างเดียว ใช้ลีลาการสอนปล่อยมุกเยอะๆเดี๋ยวมันตั้งใจฟังเอง แต่ฉายาของผมตอนสอนหนังสือคืออะไรรู้ไหมครับ สอนตลก ตกทั้งห้อง เพราะอะไร เพราะเด็กมันมัวแต่ฟังมุกไงครับมันลืมเนื้อหาสาระ นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากคุณครู ทั้งมุมบวกทั้งมุมลบนะครับ ถามว่าความเจ็บปวดสมัยวัยรุ่นเนี่ยมีไหม มีครับผมนี่เลวขนาดไหนรู้ไหมครับ เลวขนาดว่า คุณครูท่านหนึ่งท่านเข้าใจผิดท่านกลัวเดี๋ยวผมจะไปซ่านอกโรงเรียน มันมีรายการหนึ่งถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้ครับของ JSL รายการพลิกล็อก เขาเอานักเรียนไปชมกันเอานักเรียนไปชมกันนะครับ ท่านเชื่อไหมฮะ ผมเนี่ยก็อยากจะไปชมเพราะผมอยากดังอยากมีชื่อเสียงไง ขึ้นรถโรงเรียนไปเรียบร้อย ถึงขั้นหนึ่งครับคุณครูฝ่ายปกครองท่านหนึ่ง รถกำลังจะออกจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ประมาณตอนเที่ยง ไล่ผมลงจากรถครับ ทั้งรถนี่ไล่ผมคนเดียว คุณครูลองนึกดูสิครับว่าหัวจิตหัวใจของเด็กม.5 อายุ 15-16 เนี่ยมันโดนไล่ลงไม่เป็นไรครับแต่ปัญหาคืออะไรครับมันอับอายครับ ผมเหมือนโดนลากมาตบ กลางสามแยก โดยคนดูทั้งโรงเรียน สิ่งนี้แหละครับ ผมก็เลยอยากจะฝากครูไว้ว่า อย่าทำเลยครับมันเป็นบาดแผลของเด็กครับ แต่โชคดีที่ชีวิตผมเนี่ยมันมองมุมบวกมากกว่ามุมลบ ผมก็เอาพลังบวกที่ครูให้ผมมาตั้งแต่ประถม ตั้งแต่อาเวตั้งแต่อุบลวิทย์ตั้งแต่เบญจมมหาราชนี่มาผลักดันตนเองจนกลายเป็นนักพูดระดับประเทศได้ จากคนพูดไม่ชัด จนสามารถกลายมาเป็นนักพูดได้ ถ้าคุณครูภาษาไทยสังเกตเห็นนะครับว่า รอเรือรอลิงผมนี่จะไม่ชัดอักขระผมจะไม่ชัดเพราะฝึกยังไงก็ไม่เป็นธรรมชาติ เพราะด้านกายภาพ แต่ด้วยความที่คุณครูให้โอกาสมาทั้งชีวิต ทำให้ชีวิตผมเนี่ย สามารถกลายเป็นนักพูดได้ สามารถที่จะยืนระยะบนเวทีได้ แล้วผมก็ได้จิตวิญญาณของครูก็คือการเป็นผู้ให้ ให้โดยไม่ทวงบุญคุณ ให้โดยไม่ไปสนใจว่าเขาจะตอบแทนเราหรือเปล่า ผมให้ทุกอย่างครับผมเล่นออนไลน์ผมไปให้ความรู้เด็กใน TikTok เด็กดูผมนี่เกือบ20 ล้านวิวนะครับเด็กมัธยมทั้งนั้นนะวัยรุ่นทั้งนั้นนะฮะ จนผมเกิดความรู้สึกว่า นี่คือผลพวงของซุปตาครูในวัยเด็ก ของครูทุกคน ที่มาปั้นผมที่ให้โอกาสผม จนผมมีวันนี้ฉะนั้นแล้ววันนี้ ก็เลยอยากจะมาส่งต่อ มาบอกกล่าวความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในฐานะผมเป็นลูกครูด้วย ในฐานะผมติดหนี้บุญคุณคุณครูทุกคนที่สอนผม ในฐานะที่ผมยอมรับว่าอาชีพครูคืออาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับเพราะอะไร เพราะครูไม่หวังอามิสสินจ้าง ครูไม่เคยทวงบุญคุณ ครูไม่เคยเรียกร้องอะไรครูหวังเพียงแต่ว่า จะปั้นเด็กทุกคนให้มีที่ยืนในสังคม โดยเฉพาะ ครูที่ปั้นดิน ที่ไม่สมบูรณ์ ปั้นดินที่เป็นดินทรายกลายมาเป็นดินเหนียวจนมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ครูที่เสียสละตามต่างจังหวัด ครูที่อุทิศตน ช่วยเหลือเด็กยากจนช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสตามต่างจังหวัดทั่วประเทศนี่ต้องกราบหัวใจครูเลยนะครับเพราะ ท่านไม่ทิ้งเด็กขาดโอกาสเหล่านั้น วันนี้นั้น ก็เลยอยากจะมากราบหัวใจคุณครูทุกคน แล้วมากราบพลังคุณครูทุกคนที่มาดูออนไลน์ร่วมกัน ปัญหาโควิดปัญหาวิกฤตของประเทศ ปัญหาของเด็ก ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านจากเด็กไปสู่วัยรุ่นจากวัยรุ่นไปสู่เด็กมหาวิทยาลัย ผ่านได้แน่นอนถ้าคุณครูเข้าใจ และให้โอกาสเหมือนกับคุณครู ทุกๆคนที่เข้าใจและให้โอกาสผม วันนี้ ผมมีชีวิตได้ ผมยืนระยะได้ ผมมีลมหายใจได้ผมกลายเป็นนักพูดได้เพราะคุณครูทุกๆคน ที่ให้ผมมาฉะนั้น โรงเรียนไหนถ้าโควิดซา สถาบันไหนถ้าโควิดซาอยากเชิญผมไปพูดปลุกพลังให้เด็ก สร้างพลังให้คุณครูติดต่อมาได้ครับเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่ารัชเขตเดี๋ยวเว็บไซต์ผมก็ขึ้นเดี๋ยวไลน์ผมก็ขึ้นหรือจะเข้าไปใน TikTok ไปตามไปคุยกันได้นะครับหรือเข้ามาเพจก็ได้เข้ามา Facebook ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ อยากจะมอบต่ออยากจะสานต่ออยากจะเพิ่มพลังขอบพระคุณ คุณครูทุกท่านครับ ที่เรามีโอกาสพูดคุยกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยที่เพจ หรือ Facebook รัชเขตวีสเพนก็ได้ครับผมจะได้รู้ว่าคุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างแต่บอกเลยนะครับวันนี้ดีใจมากๆครับเพราะคุณครูทั่วประเทศดูผมสบายใจแล้ว เกิดมาเป็นลูกครู วันนี้ได้ตอบแทนคุณครูนะครับ รักคุณครูมากครับเพราะตระกูลผม ทั้งตระกูลวีสเพนทั้งสายแม่นี่เป็นครูกันทั้งตระกูลเลยนะครับ แม้แต่ผมนี่ก็หนีความเป็นครูไม่ได้ นอกจากจะสอนหนังสือมาในมหาวิทยาลัยแล้ว ก็ยังเดินสายบรรยายทั่วประเทศนี่คือจิตวิญญาณของคุณครูทุกคน ที่ให้โอกาสผม ขอบพระคุณคุณครูทุกท่านครับขอบพระคุณมากๆ